สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของ @นางฟ้านะคะ ลุงแป้น บัวคำศรีค่ะ หมาน้อยคอยรัก ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับล่างทุกหลักของ @สตางค์ที่ FC ถามหามา เลขดับของป้าแมวนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาแอดอัปโหลดคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็เรามาดูผลงานของหนุ่มเหนือกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ เลขเด่นของหนุ่มเหนือให้เลข 4 กับเลข 5 เจาะชุด 2 ตัวก็จะมี 41 43 49 51 53 59 เจาะชุด 3 ตัวก็จะให้ 541 549 แล้วก็ 159 ค่ะ ส่วนชุดเต็มอีก 1 ชุดแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของหนุ่มเหนือด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของ @นางฟ้า อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดคู่โต๊ดบนล่างของ @นางฟ้า เลขเด่นให้เลข 4 กับเลข 5 ชุดวินก็จะมีเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 นำมาจับคู่ชุดก็จะมี 48 49 40 58 59 50 68 69 แล้วก็ 60 ค่ะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของ @นางฟ้าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหมาน้อยคอยรักกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา จริงๆข้อมูลชุดบนให้เลข2เลข62มา อันนี้ไปออกเลขล่างนะคะ แต่ก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปเนาะ เพราะเขาระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุด3ตัวพิกัดบนของเขาก็จะให้ 303 304 313 แล้วก็ 314 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดบนตัวเน้นนะคะ 2 ตัวก็จะมี 03 กับ 04 ตัวรองก็คือ 13 กับ 14 ค่ะ ข้อมูลชุดล่าง ตัวเน้นก็จะให้ 27 กับ 37 ตัวรองก็คือ 28 กับ 38 ส่วนตัวชอบมากๆของเขาเลยนะคะ ชุดล่างก็คือ 27 ค่ะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของควายนำโชคค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุด2ตัวพิกัดบนล่างก็จะให้ 75 79 85 แล้วก็ 89 ค่ะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณของควายนำโชคด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของลุงแป้นนะคะ แนวทางงวดนี้เจาะชุดข้อมูล3ตัวก็จะให้ 691 239 258 2ตัวก็จะมี 91 28 37 แล้วก็ 74 ค่ะ อันนี้แอดก็ขอบคุณของลุงแป้นด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของบัวคำศรีค่ะ แนวทางงวดนี้ชุด3ตัวก็จะให้ 684 391 2ตัวก็จะมี 84 91 12 แล้วก็ 52 นะคะ แอดก็ขอบคุณของบัวคำศรีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดข้อมูลเลขดับกันเลยค่ะ ก็เป็นดับของป้าแมวนะคะ อันนี้จะเป็นดับ10ดอกแก้ว แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มา สลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ดอกแก้วของเขาให้เลข2ต่อมาจะเป็นดับ10รักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข8มา สลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10รักแรกพบของเขาให้เลข0ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออก530ค่ะ หลักหน่วยออกเป็นเลข0ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาให้เลข7แอดก็ขอบคุณของดับป้าแมวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ@สตางค์นะคะ ดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มา สลากออก62ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ@สตางค์ให้เลข8นะคะ FC ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของ@สตางค์ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของสายลมเหนือ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข6นะคะ แอดก็ขอบคุณของสายลมเหนือด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ@pui กันเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับหน่วยล่างของเขาสูตรที่3แนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มา สลากออก62นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างสูตรที่3ของ@pui ให้เลข3ตัวเดิมค่ะ ต่อมาจะเป็นดับหน่วยล่างนะคะ สูตรที่4ของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มา สลากออก62ค่ะ หลักหน่วยออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างสูตรที่4ของ@pui ให้เลข3ตัวเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ10ล่างสูตรที่3ของแอดปุ้ย แนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มา สลากออก62หลัก10ออกเป็นเลข6ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างสูตรที่3ของแอดปุ้ยให้เลข7ต่อมาจะเป็นดับ10ล่างสูตรที่5ของแอดปุ้ย แนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มา สลากออก62หลัก10ออกเป็นเลข6ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างสูตรที่5ของแอดปุ้ยให้เลข9ต่อมาจะเป็นดับ10ล่างสูตรที่6ของแอดปุ้ย แนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก62หลัก10ออกเป็นเลข6ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างสูตรที่6ของแอดปุ้ยให้เลข2ค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดปุ้ยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ